ต้นลิโด
ครับโอเค
ผมขอเบรกนิดนึง
อ่ะ
ลิโด้นี่คือโรงหนังลิโด้สยามเหรอครับ
โรงหนังลิโดเหมือนกันแต่ว่าลิโดที่สุราษฎร์
อ่า
อ๋อ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อพี่ต้นคือคนใต้
อ๋อ
ผมไม่ใช่คนใต้แต่ผมไปโตที่นู่น
อ๋อ
อ๋อ
โรงหนังลิโดเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย
ครับ
ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะมันจะเป็นสนามพระ
อ่า
อ๋อเหรอฮะอ๋อคือสนามพระ
อ๋อ อ๋อเป็นสนามพระ
เมื่อก่อนเป็นโรงหนังเสร็จปุ๊บมันล้าง
ครับ ครับ
เขาก็เอามาทำเป็นสนามพระ
อ๋อ อ๋อ
โอ้นี่ไขข้อสงสัยเลยเพราะว่าชื่อนามสกุลเนี้ยไม่เหมือนใคร
เออเออเออ ผมก็เข้าใจว่าลีโดที่สยาม
เออ
พวกเซียนใหญ่ๆ ลูกพี่ผมหรือว่าอาจารย์ผมเนี่ย
ครับ ครับ
ก็มาจากลิโดเหมือนกัน
อ๋อ
พี่ยอดรู้จักพี่ยอดสุราษฎร์ไหม
พี่ยอดสุราษฎร์
อ่ะพี่ยอดอ๋อพี่ยอดสุราษฎร์ใช่ใช่ใช่
อ๋อพี่ยอดนั่นลีโดเหรออ๋อ
ลิโดครับ
โอเค
อ๋อแต่ว่านามสกุลลิโดมีพี่คนเดียวเลยว่าในวงการ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
โอ้ก็เลยไขข้อสงสัยแล้วผมก็สงสัยเหมือนกันลิโดคือ
อ่ะ เดี๋ยวก็ได้รู้แล้ว
<laughs> คือ เจ้าของลิโดที่นู่นเขาซื้อลิขสิทธิ์มาจากกรุงเทพเนี่ยครับ
อ๋อ
ที่สุราษฎร์เนี่ยจะมีโรงหนังลิโด
ครับ
ครับ
แต่ที่อำเภอพุนพิน